สำหรับเกมในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมประเภท Side Scrolling Game นะครับ ก็จะเป็นเกมประเภทที่ว่าเล่นจากซ้ายไปขวานะครับ อาจจะเป็นวิ่งเก็บของวิ่งหลบของอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเคยเล่นเกมเก่าเนี่ย อาจจะเป็นเกมคล้ายๆกับเกม Road Fighter นะ เกมประเภทนี้เนี่ยความจริงก็คือตัวเราอ่ะเหมือนจะขยับขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ แต่ว่าในมุมมองของการสร้างเกมเนี่ย อาจจะเป็นประมาณว่าตัวเราอยู่เฉยๆ แต่ว่าสิ่งที่ขยับก็คือด่านนั่นเองนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ ให้นึกภาพของเชร็คภาค 3 ฉากนี้ ฉากที่เจ้าชายอยู่เฉยๆเนี่ย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปข้างหลังจริงๆ ก็คือ background นะครับ เราจะทำประมาณนั้นนะครับสำหรับ tutorial ที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะ เป็นตัว dunk นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะตั้ง sprite ที่เป็นเพศของ player ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เลือก sprite นะครับ เป็นคนที่เลี้ยงบาสอันนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นประเภทของ player ต่อมานะครับเขาบอกว่าให้ตั้ง controller นะ อันนี้เขาบอกว่าให้ move player up or down with speed fast นะครับ ก็คือตัวเราเนี่ยจะขยับได้แค่ขึ้นลง เราขยับซ้ายขวาไม่ได้เห็นไหม อันนี้จะเป็น control พิเศษนะ ถ้าเกิดใครสร้างจากหน้าว่างนะครับ จะต้องไปดูใน extension นะครับ ทั้ง scroller แล้วก็ control บางประเภทเนี่ย ก็จะไม่มีให้นะครับ ต่อมาเขาบอกให้ set scene นะครับ เราก็ตั้ง background image เลย ตั้ง background image นะครับ จะตั้งไว้ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะ อันนี้ผมจะตั้งเป็นสนามบาสนะครับ ถ้าไม่มีอยู่ตรงนี้ให้มาดูที่ my asset นะครับ เราสามารถวาดพวกนี้เองได้นะ ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ของเขานะครับ นี้ก็จะเป็น สนามบาส ที่เราสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามา set scroller background นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ ถ้าใครสร้างจากหน้าว่างตัวนี้เนี่ยให้มาดูใน extension นะครับ เห็นไหมอย่างที่บอกเมื่อกี้เลย ไอตัวนี้เนี่ยอยู่เฉยๆ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือพื้นหลังนะครับ มันก็จะเป็นเปรียบเสมือนกับว่าไอตัวเนี้ยตัวละครของเรากำลังวิ่งอยู่นะครับ -90 ในที่นี้ก็คือให้ไอตัวพื้นหลังเนี้ยวิ่งจากขวาไปซ้ายนะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น 90 เนี่ย มันก็จะวิ่งจากซ้ายไปขวา ไอตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวละครมันถอยหลังนะครับ ก็ถ้าเราอยากให้มันเร็วขึ้น จะปรับเป็น100 150 อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็น 90 ก่อนนะตามเขานะครับ หลังจากนั้นให้เอา loop ตัวนี้ออกมานะเขา set up ไว้ให้หมดแล้วนะครับ อันนี้ผมอธิบายก่อน forever ก็คือมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ while do while countdown มากกว่า0เนี่ยหมายความว่ามันจะทำสิ่งนี้จนกว่า countdown จะกลายเป็น0นะ เพราะว่า countdown มากกว่า0เนี่ยมันก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะหยุดต่อเมื่อ countdown เนี่ยต่ำกว่า0นะครับ ให้ทำอะไร ให้ set clone ให้ clone เนี่ยเริ่ม วิ่งจากขวามาซ้ายนะครับ โคนเราจะเลือกเป็นรูปโคนรูปนี้นะครับ ในที่นี้ก็ยังไม่มีโคนขึ้นมานะ ยังไม่มีโคนขึ้นมาเพราะว่ามันยังไม่มีเขาดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง set countdown ก่อนนะ อันนี้เขาบอกว่าให้ set countdown เป็น 30 วินะครับ หมายความว่า พอมันมีเขาดาวเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีโคนขึ้นมาทางขวานี่นะ เห็นว่าโคนขึ้นมาเพียบเลย อันนี้ ตำแหน่งโคนที่ spawn ขึ้นมาเนี่ย set clone y นะครับ set clone y to pick random 25 ถึง 115 นะครับ pick random ค่า y เนี่ย ค่า y เนี่ย อย่างที่เราเรียนไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ จนถึงข้างล่างตรงนี้นะครับ สาเหตุที่เขาไม่ได้เอาตั้งแต่ 0 จนถึง 120 เนี่ย เพราะว่า ถ้าเกิดเราเอา 0 ถึง 120 เนี่ย มันอาจจะไป spawn ตรงข้างบนตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเขาจะให้มันเลือกตั้งแต่ 25 ซึ่งก็คือตรงนี้ จนถึง 115 ก็คือประมาณตรงนี้นะครับ pause เนี่ยก็คือระหว่างการ spawn ของกรวยเนี่ย อยากจะให้มัน spawn กรวยถี่แค่ไหนนะยกตัวอย่างอันนี้เป็น 500 ms นะครับ ก็จะมีกรวยออกมาเยอะประมาณนี้ เราสามารถตั้งให้กลายเป็น 500 จนถึง 1,000 ได้นะ มันก็จะสุ่มเลขระหว่าง 500 จนถึง 1,000 ซึ่งกรวยเนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบที่อาจจะไม่สามารถคาดเดาได้นะว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะต้องตั้งนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ player ชนกรวยเนี่ยจะให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราชนกรวย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับ ฉะนั้นเราจะตั้งว่า set sprite of kind player เมื่อไหร่ก็ตามที่ player เนี่ยชนกับ other sprite of kind projectile projectile ในที่นี้ก็คือตัวกรวยตัวนี้นะครับ ให้ทำลาย other sprite ก็คือทำลายตัว projectile นี้เมื่อไหร่ที่เราชนกรวยให้กรวยหายไปนะครับ อาจจะใส่เอฟเฟกเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้นะ แล้วก็ change life by -1 ก็คือลดพลังลง 1 นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราชนเนี่ยปุ๊บ เห็นปะ กรวยหายไป แล้วก็มีเอฟเฟกขึ้นมานะ ถ้าเกิดอยากจะให้เอฟเฟกมันเร็วกว่านี้นะครับ เราอาจจะ ตั้งเอฟเฟก ให้เป็นสัก 100 ms ก็ได้ แล้วก็ ตั้งให้เป็น disintegrate นะครับ ถ้าไม่อยากให้มีเอฟเฟกก็ได้นะ เราก็แค่ปิดตัวนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับ เขาให้มาที่ advanced นะครับ แล้วก็เลือก animation ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ player ของเราเนี่ยมี animation นะครับ เขาบอกว่าให้เอาไอ้ตัวนี้ออกมา แล้วก็ใส่ไว้ใน on start นะครับ ผมจะใส่ไว้ข้างล่าง player เนี่ยแหละนะ เขาบอกว่าให้ animate ตัว player เนี่ยเป็นภาพ ดังนี้ เขาจะ set up มาให้เราแล้วอันนี้เป็นเลี้ยงเฉยๆนะ ผมจะใช้อันนี้แล้วกัน ในการเลี้ยงปกตินะครับ เราสามารถมา set frame animation ของเราเองได้นะครับเสียเวลานิดนึง แต่เราก็จะได้เกมที่เป็นของเรานะครับ อันนี้เห็นไหมก็จะเป็นคนเริ่มเลี้ยงแล้ว ก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เขาบอกว่าให้เอาตัว controller นี้ออกมา เขาจะให้เราตั้งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กด A นะครับ ให้ animate ตัว player ซึ่งก็คือตัวเราเนี่ย เป็นภาพอื่นนะ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เราอยากจะให้เป็นท่าไหนก็เอาเลย อันนี้ผมจะเป็นท่าเลี้ยงหลบไปข้างหลังแล้วกัน และ pause แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้ animate กลับมาเป็นท่าเดิม ก็คืออันบนเนี่ย เป็นท่าที่เราเลี้ยงพิเศษ อันล่างนี่เป็นท่าเลี้ยงปกตินะครับ ทุกครั้งที่เรากด A ปุ๊บ ทุกครั้งที่เรากด A ปุ๊บ เขาก็จะเล่นท่ายากเห็นไหมฟึบ เสร็จแล้วก็จะกลับมาเป็นท่าเดิมนะครับ pause 850 ms เนี่ยก็คือให้มันมี interval ระหว่าง2 animation นี้นะ จะลองเอาออกก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันเป็นยังไง หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองเปลี่ยน ให้ลองก๊อปอันเดิมมานะครับ แล้วเปลี่ยน A เป็น B เมื่อกี้เราเอาท่าอ้อมหลังไปแล้ว คราวนี้เราอาจจะเอาเป็นอีกท่าหนึ่งก็ได้ ท่ายากท่านี้ กับหัว อันนี้ผมจะเอาเป็นหมุนตัวหลบแล้วกัน ท่านี้ ถ้าเกิดใครเล่นบาสจะรู้ว่าท่านี้คือ traveling จับ2มือแล้วเลี้ยงต่อได้ traveling เต็มๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กด A ท่าแรก กด B ท่า 2 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ลากไอตัว countdown end ออกมานะครับ ก็จะเป็นอยู่ใน info เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่จบ countdown countdown เราเริ่มตั้งแต่ 30 วิตอนเริ่มเกม เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบเวลาแล้วเนี่ย ให้ทำลาย projectile ทั้งหมดก็คือไม่ให้คนออกมาแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย scroll background with vx 0 vy 0หมายความว่าให้หยุด scroll background ตัวนี้ แล้วก็ให้ animate player เป็นภาพ ซึ่งก็คือเป็นภาพที่เขา set up มาให้แล้ว เป็นภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน start countdown เนี่ยเป็นสัก 8 วิแล้วกัน จะได้ดูนะครับว่าหลังจากที่เราเล่นเกมจบแล้วจะเป็นยังไง เราเลี้ยงหลบปุ๊บ กด A ปุ๊บ เลี้ยงเล่นท่ายากกด B พอเขาดาวจบปุ๊บ ก็จะมีวิดีโอแบบนี้ขึ้นมานะครับ ชึบจบเกมอะไรก็ว่าไป ก็ถือว่าจบ tutorial แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาโมเกมเกมนี้ให้มันดูดีขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบไอ้กรณีที่ว่าเราขยับได้แค่ขึ้นลงนะ เราจะลบตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยน control เป็นแบบ control ปกตินะ ผมจะตั้งให้ move player นะครับ with button นะ ถ้าต้องการให้เขาวิ่งได้ช้าลงเนี่ย อาจจะเป็นสัก 80 ก็ได้นะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บ ตัวเราก็จะสามารถวิ่งขยับได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดจะไม่อยากให้ตัวเราหลุดออกหน้าจอนะครับ มาพิมพ์คำว่า screen นะ แล้วก็ตั้งว่า set my player นะครับ to stay in screen ก็คือตัวเราจะอยู่ในนี้เสมอนะเดี๋ยวเราจะมาลองตั้งดูนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดท่ายากเนี่ยให้มันมีเสียงขึ้นมานะ ในเสียงเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เราจะลองดูว่ามีเสียงอะไรบ้างนะ สัก 120 แล้วกัน ไอเสียงเนี่ยเลือกตามสะดวกเลยนะครับ เสียงนี้แล้วกันง่ายดี สำหรับท่าของ B นะครับ ก็จะเป็นเสียงใกล้เคียงกันนะ แล้วก็ปรับให้กลายเป็น in background นะครับ ส่วนตัวของเพลงเนี่ยเราสามารถตั้งเองได้นะครับ เพลงตอนจบนะ มั่วแล้วกันนะ โอเค ก็เราอาจจะบอกว่า in background นะครับ หมายความว่าพอเราเล่นจนจบปุ๊บ ก็จะมีเพลงตอนจบขึ้นมาให้เราด้วย พอชนปุ๊บเสียเลือด พอจบเกมปุ๊บก็จะมี พอจบเกมปุ๊บก็จะมี ending animation แบบเมื่อกี้นะครับ ในกรณีที่มันชนโคนเนี่ย มันอาจจะมีการสั่นของหน้าจอเพิ่มเติมได้อีกนะ อันนี้ผมจะพิมพ์คำว่า shake นะครับ ใส่ camera shake เข้าไปนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชนนะครับ แล้วก็ใส่เพลงเข้าไปด้วย เพลงในที่นี้อาจจะเป็นเพลง power down ก็ได้นะครับ ลองดู ถ้าเกิดชนครบ 3 ครั้งก็อาจจะแพ้เลยนะ แล้วก็ฟีเจอร์สุดท้ายเนี่ยที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ก็คือการล็อกหลบโคนล็อกหลบโคนเนี่ยก็คือเหมือนกับถ้าเรากด A เราเลี้ยงทำท่ายากใช่ปะเราสามารถวิ่งผ่านโคนไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเลือด เช่นเดียวกันกด B เราสามารถวิ่งผ่านโคนไปได้เลยเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราวิ่งผ่านเนี่ยเราสามารถได้คะแนนมาได้ด้วย ถ้าใครอยากลองทำเองเนี่ยให้ลองพอสคลิปไว้ตรงนี้นะครับ แล้วลองเดาดูว่าเราจะทำยังไงดีเฉลยนะครับ วิธีการทำคนอื่นอาจจะมีวิธีอื่นนะ แต่ผมใช้วิธีนี้นะครับ ผมจะเซตฮีโร่ของผมเนี่ย ผมจะเซตไอตัว player ของผมเนี่ยให้เป็นประเภทใหม่ขึ้นมา อันนี้ผมจะตั้งว่า God แล้วกัน จะตั้งว่า Immortal อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันจะเป็นเหมือนกับถ้าเกิดใครเคยเล่น Mega Man Rockman อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราชนสัตว์ประหลาดใช่ปะตัวเราจะกระพริบนิดนึง มันก็จะเป็นโหมด Immortal นะ อันนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากด A เนี่ย เราจะเซตตัวละครของเราให้อยู่ในโหมด God นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอเรา จะเปลี่ยนแอนิเมชันกลับมาแล้วเนี่ย เราจะเซตแอนิเมชันให้กลับมาเป็น Player เหมือนเดิมนะครับ เช่นเดียวกันนะตรงนี้นะ ผมจะใส่ God เข้าไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มันเป็น God อยู่ ผมจะมาตั้งไอตัว overlap ตัวนี้ นะ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราเป็น God และชนกับประเภทของ Projectile ให้เราเพิ่มคะแนนนะครับ เป็น 1โดยที่เราไม่ต้อง destroy other sprite ด้วยนะ เพราะว่าการที่เราจะล็อกหลบเนี่ย ก็คือตัวละครเราก็ผ่านไปเฉยๆเลยนะลองดูนะครับ กด B ปุ๊บ ล็อกหลบ ล็อกหลบด้วยคะแนนด้วยเห็นไหม ปุ๊บ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองตั้ง เขาดาวให้มันนานกว่านี้ แล้วลองมาเล่นทั้งเกมพร้อมกันดูนะครับ เริ่มเลย ปุ๊บ ล็อกหลบ ล็อกหลบนะ อาจจะ อุ้ยโหชนเฉย ถ้าเราอยากให้ยากกว่านี้เนี่ย เราอาจจะ ทำเป็นคล้ายๆกับว่าให้โคนมันสปอนออกมาเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเกมนี้ไว้ใน description นะครับ สามารถเข้ามากดดูเกม แล้วก็ดูโค้ดที่ผมเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ